นะครับถ้าไปดูการปะทะกันตามแนวชายแดนที่จังหวัดสุรินทร์ยังเกิดขึ้นต่อเนื่อง แล้วโดยเฉพาะจุดที่เป็นปราสาทตาควายและก็เนิน 350 ปะทะกันอยู่เมื่อวานนี้นะครับชาวบ้านที่เขาเคยขึ้นไปในพื้นที่เนิน 350เนี่ยเขาเปิดเผยบอกว่าภูมิประเทศทางขึ้นเนี่ยสูงชัน ก็เลยทำให้การเข้าควบคุมพื้นที่เป็นไปอย่างยากลำบาก และก็ล่าสุดมีรายงานบอกว่าพบศพทหารไทยแล้ว1นายตอนนี้อยู่ระหว่างการนำออกมาจากพื้นที่ครับ แนวรบที่ปราสาทตาควายและเนิน 350 อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ตลอดทั้งวันยังคงมีการปะทะกันแนวหน้าอย่างดุเดือดนะครับมีการยิงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่อย่างต่อเนื่อง ประกอบกับทางกัมพูชาก็มีการยิงจรวด BM-21 เข้ามาเป็นระยะระยะ โดยแนวรบที่เนิน 350 เนี่ยฝ่ายไทยพยายามที่จะเข้าไปควบคุมพื้นที่ให้ได้แบบเบ็ดเสร็จ แต่ปรากฏว่าถูกฝ่ายกัมพูชาเนี่ยทำการหน่วงเวลาแล้วก็ต่อต้านอย่างหนักด้วยเหมือนกัน ซึ่งจากการปะทะกันในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ทหารไทยต้องพลีชีพ2นายเมื่อคืนวันที่ 16 ธันวาคม และยังไม่สามารถนำร่างของทั้งสองนายลงมาจากแนวรบได้ครับ ในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เสียงปืนใหญ่ของทั้งสองฝ่ายได้เริ่มเบาลง แต่ก็มีการยิงปืนใหญ่เพื่อเป็นการสกัดแนวรบเป็นระยะระยะ แล้วก็มีรายงานว่าพบศพทหารไทยแล้ว1นาย ตอนนี้อยู่ระหว่างการนำร่างออกมานะครับ ถ้าไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาอยู่ใกล้กับแนวชายแดนเขาบอกว่าเขาเคยขึ้นไปที่เนิน 350 คุณผู้ชม เขาเล่าให้กับทีมข่าวไทย PBS ฟังบอกว่าเนิน 350 เนี่ยมันเป็นเนินสูงชันสูงกว่าปราสาทตาควาย หากจะขึ้นไปก็ต้องขึ้นทางช่องกลาง และจะชันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดสูงสุดแล้วก็ทางจะลาดชันลงมายังปราสาทตาควาย จุดที่ทำให้ทหารเข้าตีได้ยากเนี่ยเพราะว่ามันเป็นทางชันขึ้นไปครับหากกัมพูชา เห็นน่ะก็จะยิงลงมาได้ทันทีจากนั้นทหารกัมพูชาเขาก็จะหลบเข้าอุโมงค์หรือว่าหลุมหลบภัยทำให้ทหารของเราพอจะเข้าไปบริเวณจุดนี้ที่มันเป็นเนินลาดชันเนี่ย ทำงานค่อนข้างยากลำบากเลยครับ
พวกเนิน350นี่มันจะขึ้นไปจากช่องกลางนี่แหละ ขึ้นไปจากช่องกลางเมื่อเนินขึ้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 นเนี่ยไปถึงหลังคาแม่งก็สลบลง <laughs> เกือบตั้งถนนอย่างนี้นะครับมันเป็น นี่แหละ พอเราจะขึ้นไปพอเข้ามันเกิดปะทะกัน เขาได้มาอยู่สูงกว่าเรา ครับเนี่ยแหละตรงนี้แหละเวลาเราจะขึ้นไปยึด อยู่ไอ้เนิน350เขาก็ยิงปืนเขามาใส่นี่แหละ
กายภาพในพื้นที่ยังเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับซึ่งข้อมูลที่ชาวบ้านออกมาเปิดเผยก็สอดคล้องกับพันเอกฤชชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกชี้แจงเมื่อวานนี้ชี้แจงถึงประเด็นความยากในการสถาปนาพื้นที่ความมั่นคงของปราสาทตาควายว่า ด้วยสภาพพื้นที่การรบมีความยากลำบากเนื่องจากมีพื้นที่สูงเนิน350ที่ทหารกัมพูชายึดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ทำเป็นที่มั่นแข็งแรง ฉะนั้นการที่ทหารไทยจะไปยึดปราสาทตาควายได้นั้นเนิน350จึงเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ ตอนนี้ในบริเวณดังกล่าวยังมีการสู้รบกันอย่างหนักในพื้นที่นะครับเพื่อเป็นการช่วงชิงและก็อยู่ในระหว่างการปฏิบัติการส่งผลทำให้ทหารไทยสละชีพ2นาย ส่วนประเด็นเรื่องของการนำร่างทหารที่สละชีพออกจากพื้นที่ กองทัพภาคที่2ก็ยอมรับด้วยเหมือนกันบอกว่าเป็นไปด้วยความยากลำบาก สถานการณ์การรบในบริเวณนั้นยังไม่จบ โดยไม่ได้รับรายงานว่าทหารไทยเนี่ยถูกจับกุมเป็นเฉลยศึกครับ
การปฏิบัติการในการที่เรียกว่าสถาปนาพื้นที่ที่เป็นเขตไทยคืนในช่วง การรบในช่วงนี้เท่านั้น ในช่วง 5 วันที่ผ่านมาปลายเดือนกรกฎาคมก็มีความยากเช่นเดียวกันนะครับทำไมถึงยากนะครับบริเวณปราสาทตาควายนั้นเนี่ยโดยรอบเป็นพื้นที่สูงนะครับที่เราทราบกันดีที่มีเนิน 350 อยู่นะครับพื้นที่สูงตัวนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ ต้องเรียนให้ทราบว่าทหารกัมพูชาได้เข้ามายึดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำเป็นที่มั่นแข็งแรง การที่เราจะยึดปราสาทตาควายได้นั้นเนิน 350 เป็นจุดยุทธภูมิสำคัญนะครับ ตอนนี้ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็มีการเรียกว่าสู้รบกันอย่างหนักเป็นพื้นที่ช่วงชิง อยู่ในระหว่างการปฏิบัติการนะครับแล้วก็ส่งผลให้ทหารของเราเนี่ยได้สละชีพตรงนั้นเมื่อคืนนี้นะครับ2 นายตามที่เป็นข่าวครับ
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับก็ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวานนี้เข้าสู่วันที่10แล้วแล้วก็มีกำลังพลเสียชีวิตเพิ่มด้วยนายกรัฐมนตรีบอกว่าได้รับรายงานแล้วนะครับส่วนประเด็นเรื่องของการนำร่างทหารไทย2นายที่เสียชีวิตที่เนิน350นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะทำอย่างเต็มที่และก็ใช้ความพยายามทุกความสามารถครับ
เรากำลังมี การ ปะทะกันเกิดขึ้น แล้วก็ต้องใช้ หลักในทางยุทธการ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขออนุญาต
แต่ก็หวังว่าเรื่องนี้จะจบโดยเร็ว
หวังตลอดเวลา จะให้เกิดผลที่ ดีที่สุดนะครับ
เราจะยึด350ได้ไหมคะท่าน
ต้องได้สิ
นักข่าวถามว่าเราจะยึดเนิน 350 ได้ไหม นายกรัฐมนตรีบอกต้องได้นะครับ ส่วนกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าขอเวลาอีกไม่นานสำหรับสถานการณ์ชายแดน นายกรัฐมนตรีบอกว่าท่านเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านเป็นนักการทหาร ฉะนั้นก็ได้คำตอบจากท่านแล้วแบบนั้นเช่นกันครับ